อ้าวสวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดๆอ้าวด้าน อันนี้เป็นด้านที่สอง ด้านแรกเลยอยู่ที่บริเวณ แถวเขื่อนอุบลรัตน์บ่มีหยังแต่ว่านี่ อันนี้เป็นด้านที่สอง ตั้งอยู่เขตท่าพระครับ เป็นด้านที่ขออนุญาตถูกต้อง ขออนุญาตถูกต้องอ้าวเพิ่นมีมันต้องเป็นยังซี่ด้านน่ะ มันต้องเป็นยังซี่นี่มีผู้ควบคุมนะ มีผู้ควบคุม มีป้ายเรียบร้อย นี่คือลักษณะการตั้งด่าน ครับ อ่ะเริ่มเก็บแล้วมีถ่ายทอดสดเราเริ่มเก็บด่าน อ่ะ มีพอถ่ายทอดสดไปเริ่มเก็บด่านเลยแบบนี้ โอเค ผมบอกแล้วครับว่าไปเจอด่านที่ไหนผมก็สิไปตรวจสอบยุ่งหันละครับ ดีครับดีครับ อ้าวเก็บแล้วครับด่านอ้าวขังอีหลีว่ะขังได้ผมขังได้ ด่านพอเห็นผมถ่ายทอดสดแล้วเก็บเลยแบบนี้ อ้าวเก็บของเมื่อบ้านหมดแล้ว อ้าวขังขังขังอ่ะ <laughs> เมื่อบ้านเหมือนเลยมึงอย่าจื้อบ่นี่มึงเห็นบ่ เจอเมื่อปราบสัมภเวสีของแท้เด้อผมอ่ะ บ่มีย่าน อ้าวย่างเขาป้าหรอคุณน่ะพ่อเอ้ยบัดนี้ ไปทางไหนแล้วบัดนี้ย่านก็เป็นอ้าวหันหลังให้ผมหนีมันแล้ว อ้าวหันหลังหันหลังหนีมันแล้วพ่อเอ้ยบัดนี้ เอานี่สภ.ท่าพระครับ เอาบ่เป็นหยังเฮาจะไปบ่ต้องไปลุกไล่เพิ่นหลาย ก็ให้เพิ่นซ้ำนี่แหละครับ เห็นบ่ อย่าเจอ ขังว่าบัดนี้อีพ่อ <laughs> อ้าว แปลนอาดลาดเลย เห็นบ่ ดีบ่ล่ะบัดนี้ <laughs> แม่ ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผบัดนี้ฮอดบางใดก็สิท้ายมันหันละไปผู้เดียวไปจังซี่ละ บ่มีย่านเด้อพ่อเอ้ย บ่มีย่านบ่มีย่าน เอาไปเลยบัดนี้ <laughs> บ่อยากหัวแถมมาเบิ่งซอยกันเด้อบัดนี้ เอาขอบคุณครับไปต่อแล้วไปต่อแล้วครับสวัสดีครับสวัสดี